ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมที่ถูกเชิญมางาน TikTok Award 2022 ในครั้งนี้นะครับผม
ใช่แล้วก็พอมาเห็นว่าวันนี้พี่ๆทุกคนมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์นักแสดงนักร้องคือ เป็นงานแรกที่ได้เจอทุกคนเยอะขนาดนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเรามาเจอคนรู้จักอะเนาะเพราะว่ารู้จักคือเรารู้จักเขานะ <laughs> เพราะเล่นเราเล่น TikTok บ่อยเนาะ
ก็เจอคนคุ้นหน้าเต็มไปหมดเลย
ครับเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็อยากจะยินดีกับTikTok ด้วยที่เป็นรู้สึกว่างานนี้เป็นงาน
ใช่ เป็นงานใหญ่
ใหญ่เป็นงานแรกของ TikTok ด้วย ใช่ครับ จากรางวัล TikTok Award Thailand 2022 ครับก็ยินดีกับ TikTok ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อยากสุดท้ายเลยคืออยากขอบคุณ TikTok แล้วก็พี่ๆทุกคนที่เชิญพวกเราทั้งสี่คนมางานในวันนี้ครับ
ส่วนตัวเราเล่น TikTok กันด้วยหรือเปล่าคะ
คืออย่างที่พี่บอกครับพอเราเล่น TikTok อ่ะคนที่มาเราจะรู้จักแทบทุกคนเลยก็เลยแบบตื่นเต้นมากที่รู้จักคนหลายๆคนในงานนี้ก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาวันนี้ครับ
ใช่แล้วก็ ทั้ง 4 คนเลยคือเล่น TikTok กันอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะคนละสไตล์ครับ ใครที่อยากดูว่าพวกเราแบบเล่นสไตล์ไหนก็สามารถไปติดตามได้ใน account ของแต่ละคนครับ
เป็นไงคะตอนนี้ยอดคนดูเยอะยังคะ
เยอะสุด เยอะสุดน่าจะคนทางซ้ายมือครับ มาแรงมากช่วงนี้ ใช่ไหม
ยอด
ยอดคนดู
อ๋อ น่าจะเยอะสุดแล้วตอนนี้ประมาณ อันนี้บอกจำนวนได้ไหม
คร่าวๆแล้วกันนะ
คร่าวๆประมาณ300,000ครับผม300,000 คนแล้วตอนนี้
เป็นไงคะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้แฟนแฟนใน TikTok ได้ดูไหมคะ
ก็อย่างยาวก็จะพยายามคือเราก็คือจะแบบว่าถ่ายอะไรดีนะให้แฟนคลับจะได้ไม่ได้หายคิดถึงพวกเราอะไรก็พยายามถ่ายคอนเทนต์กันทุกวันอยู่
ส่วนผมก็ยังคงคอนเซปต์เล่นมุกตลกๆอยู่ใน TikTok ครับถึงแม้ว่าพี่ๆแฟนคลับจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นมุกอื่นบ้างเถอะขอน่ารักน่ารักบ้าง
ใช่แล้ว ผมไม่มีคอนเซปต์อะไรเลยครับ คือสไลด์ TikTok ไปเจออันไหนถูกใจก็คือเล่นอันนั้นเลย
ครับผมเหมือนกันครับถูกใจไหนก็เรียนนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซิงค์ร้องเพลง
ใช่เพราะเล่นง่ายสุดแล้ว
เป็นไงคะบรรยากาศของแฟนๆในวันนี้แฟนคลับเหนียวแน่นมาก
Energy เยอะมาก
ใช่
ตอนนี้ก็ยัง
เสียงแบบ
Energy เยอะ <laughs> คือใช่แล้วก็พี่ๆนักข่าวคือจับจ้องเราเยอะมากก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะนี้เป็นครั้งแรกเลยด้วยครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรตื่นตื้นตันใจครับดีใจดีใจที่ได้มาครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงกับกระแสตอบรับในซีรีส์บ้างคะ
กระแสตอบรับ
กระแสตอบรับพึงพอใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเกินความคาดหมายไปอย่างเยอะมากๆเลยครับผม
ใช่ครับก็พวกเราทั้งสี่คนแล้วก็พี่ทีมงานเนี่ยได้อ่าน feedback แล้วก็คอมเมนต์จากแฟนๆทุกๆคนนะครับ ก็รู้สึกได้ว่านั่นแหละ อย่างที่โอมพูดเลยก็ไปในทางคิดที่ดีนะครับผมก็อยากจะขอบคุณ
ที่ทาง
ใช่
แฟนๆนิยายแล้วก็แฟนๆซีรีส์วายที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น
ใช่ครับ
เป็นก้าวแรกที่แบบอบอุ่นมากๆเลย
แล้วก็ดีใจที่พี่ๆทุกคนเริ่มสนุกเริ่มอินกับซีรีส์ของเรา แล้วก็เพราะว่านี้ก็เดินทางมาจะครึ่งเรื่องแล้วครับ
อ่าใช่
ก็ ฝากติดตามด้วยครับ
ติดตามได้นะครับ
และสุดท้ายนี้ให้ฝากถึง TikTok
ก็ขอบคุณนะครับ TikTok เป็นแพลตฟอร์มดีเนาะที่ทำให้เราไปเวลาเราเบื่อๆเนี่ยก็ไปถ่ายไปดู story ได้ก็สนุกดีครับก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ขอฝาก TikTok เหมือนกันครับ คือเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่รวมทุกอย่างไว้ในนั้น เป็นแอปพลิเคชันของคนรุ่นใหม่จริงๆเนาะ คือด้วยความที่เราอ่ะชอบดูคลิปอยู่แล้ว แล้วก็คือแค่กดเข้า TikTok อ่ะมีทุกอย่างให้เราได้ดู ไม่ว่าจะเป็นสาระความบันเทิงคือมีครบหมดเลยครับก็ฝาก TikTok ด้วยนะครับ
ครับก็ขอบคุณเหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างตอนแรกผมลองเข้าไปเล่นเพราะว่าอาจจะเป็นความแบบไม่รู้จะทำอะไร แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนเนี้ยกลายเป็นแอปหนึ่งที่แบบว่าวันหนึ่งเล่นเยอะที่สุดเลย
ติด เราออกมาจาก TikTok ไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับผม
<laughs> ใช่ครับ